วันนี้ผมกับลูกพี่จะไปเป็นสิ่งมีชีวิตสุดแข็งแกร่งตัวกระจ้อยเลย แมงสาบ เออลูกพี่พูดภาษาแมงสาบเหรอ
อ้าวแน่นอนวันนี้เรามาเป็นแมลงสาบเราก็ต้องสื่อสารแบบแมงสาบดีว่าหมาโง่
ตรงนั้นมีผู้คนมีมนุษย์ด้วย
เฮ้ย <laughs> หมาโง่เราไปก่อกวนมนุษย์กันหน่อยไหมล่ะ
ลูกพี่เราเข้าหูมนุษย์คนนี้เปล่า
อ่ะแกหูฉันจมูกแล้วกันอย่า
จ้า
ฮิ
ตุยเย่
และจุดประสงค์ของการที่เรามาเป็นกระจัวในเกมนี้มันคืออะไรเนี่ย
เราจะต้องมาตามล่าอาหารลูกพี่ แล้วต้องไปหาอาหารมารวมไว้ตรงนี้อ่ะ
เหมือนฉันจะเห็นอยู่สองสามอันแล้วหมาเงอ
เฮ้ยหมาก็เห็นโดนัทนั่นไง แล้วเราตัวเท่าขี้หมาอย่างนี้เราจะเอาไปยังไง
นี่ไงแล้ว <laughs> หมาก็แล้วผูกเชือกไว้กับตัวไอ้
พี่ล็อกอย่าแย่งด
หมาก็ หมาก็จะเข้าไปอยู่ในรถนะ
ิ ไอ้